เอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีสู่ Minecraft HD World กับซีรีส์ Modpack Steve Galaxy 4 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 จะซ้ำทำไมเนี่ยตั้งหลายคำโอเคครับและในวันนี้นะครับผมก็ได้ไปเอาของกลับคืนมาแล้วนะครับแล้วก็เซตเป็น Keep Inventory ตามที่หลายๆคนร้องขอมานะครับแม่โอเคมาเรามาเริ่มต่อเลยดีกว่านะพอดีผมคิวเจ้าถิ่น ฝั่งนี้ไปนิดหน่อยนะก็คือคิว skeleton นะครับโอ้โหผมทุ่มทั้งทุกจอกครับจอกไม้จอกหินนะคือดาบหินผมพังไงเลยทุ่มทุกอันเลยตอนนี้สงสัยต้องสร้างดาบใหม่แล้วนะครับโอเคมา เริ่มสร้างดาบก่อนนะครับ <laughs> อาวุธนี่รู้สึกว่าพังง่ายจริงเลยครับคือพวกซอมบี้นี่อึดมากนะพวกซอมบี้ชุดเกราะครับตีกันอึดจริงๆรู้สึก ตัวไหนดูโหดกว่ากันเนี่ย durability ตัวนี้ดูหนากว่าครับแต่ว่า ทำไม durability ตัวนี้ดูเหลือน้อยกว่าเนาะผมใส่นี้ไปก่อนแล้วกันครับถ้าอันนี้พังก็ค่อยใส่นี้ต่อนะโอเคเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้กด shift คลิกขวาได้เหรอ คือไงกด shift คลิกขวา เดี๋ยว เพิ่งใจเย็น shift คลิกขวาโอ้จริงด้วยครับท่านผู้ชม <laughs> ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะคือเราเนี่ยไม่ต้องไปวางก็ได้กด shift คลิกขวาก็เปิดได้นะโอเค มา เดี๋ยววันนี้ครับเราจะย้ายถิ่นฐานกันนะอันนี้เป็นแค่ถิ่นฐานเพียงชั่วคราวเท่านั้นนะครับ จะมืดหรือยังวะเนี่ยอย่าเพิ่งมืดนะ <laughs> โอเคเราไปกันเลยต่อกันเลยดีกว่านะครับ หาวิธีลงแบบนุ่มนวลนิดนึง ใจเย็นนะพวกซอมบี้จ๋า ตอนนี้เดี๋ยวผมเอาถ่านไปก่อนนะเพราะถ่านก็ค่อนสำคัญนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวใจล่มๆใจล่มๆนะฮะ ใจอัมเบล่าใจล่ม <laughs> โอเคเดี๋ยวผมไปขุดก่อน <laughs> หวังว่าจะยังไม่มีตัวไหนมานะเพราะตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะยังไม่มืด ควรจะยังไม่มืดนะครับ ใจเย็น ใจเย็นๆนะครับเสียงซอมบี้ที่อยู่ในซอกใช่ไหมโอเค มาเราขุดต่อเอาสักนิดนึงนะครับจริงๆผมขุดให้หมดเลยก็จะดีมากเฮ้ยอะไรเนี่ย ฟอสซิลโอ้โห จอกหินขุดได้ปะเนี่ยอ๋อขุดไม่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรารอเปลี่ยนจอกก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมากลับมาขุดอีกที เดี๋ยวขุดแค่ถ่านไปก่อน โอเค ขุดหินไปนิดนึงโอเคครับเราได้เวลาเดินทางนะครับเราจะเดินทางไปหา พวกบ้านร้างหรือไม่ก็หาเหมืองเข้านะครับ โอ้โหหัวโยกหัวโยก <laughs> drop อะไรบ้างไหมครับ โอ้ไม่ drop อะไรนอกจากเนื้อนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับไม่ drop ก็ไม่ drop นะฮะ ผมจริงๆผมหวังจะได้ชุดนะครับ <laughs> เดี๋ยวนะไงแกไปจมอยู่ตรงนี้ละเจ้าอ๋อ ดูก่อนครับจะได้ชุดหรือเปล่านะครับ ผมอยากจะได้ชุดมากเลยนะครับตอนนี้ชุดไม่ค่อยมีโหดูสิครับอึดมาก durability ผมตีแค่2ตัวดาบที่เพิ่งสร้างก็ 2-3 ตัวดาบเพิ่งสร้างก็หายไปแล้วนะครับอู้ชุดนี้แหละดูดีโอเค อย่างน้อยก็ได้รองเท้าครับไม่ได้ชุดนะฮะโอเคเดี๋ยวเริ่มเดินทางต่อเลยดีกว่านะครับไป let's go Let's go จ้า ดูซิว่าตอนนี้โอ้โหรู้สึกฟ้าลมเป็นใจและต่อการเดินทางสงบแล้วครับ โอเค แต่ซอมบี้ก็ยังเยอะเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย แต่ก็ดูเป็นซอมบี้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมลองเช็คตามกองหินอะไรพวกนี้ก่อนนะครับว่า มี monster อุ้ยกดผิด <laughs> เดี๋ยวนะไปกดดูดาวเฉยเลยนะฮะ ตีก่อน แผนที่ผมตัวไหนวะ เดี๋ยวผมยังไม่ set point นะฮะ อ๋อ กด X นะครับดูแผนที่เฮ้ย เสียงอะไรเนี่ย อย่าบอกว่าดาวตกนะฮะ อุกกาบาตตก ก็ดาวตก อ่ะ ถ้าดาวตกนี่ผมว่าโลกไม่น่ารอดนะครับ คนละดาวแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่า ตรงนี้ก็มีไม้นะเนี่ย แต่ มีกล่องไหม คือมีกรงมีกล่องซ่อนไหมครับ สงสัยคงไม่มี โอเค เราเดินทางต่อเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ก็ต้องรีบหาเหมืองนะครับ และหาที่อยู่ที่เป็นหลักเป็นแหล่งที่ปลอดภัยกว่านี้ให้ได้นะ โอ้โห เปิดมาก็ first blood แล้วนะ part แรก <laughs> เลยดูค่อนข้างจะไม่ work เท่าไหร่ โอเค เราเดินทางกันต่อเลยครับ ดูซิ เฮ้ย เดี๋ยว ทางแลดูโล่งแปลกๆนะ แลดูหวั่นไหวแล้วเรา คงไม่มีตัวไหนดักรอเราอยู่ใช่ไหม คือหนังเรื่องไหนนี่การเดินทางราบรื่นนี่แลดูจะไม่ราบรื่นทุกเรื่องนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เปรียบเสมือนภาพยนตร์ชีวิตจริง <laughs> ใน in the game นะ โอ้ พี่ทองมาเชียว เดี๋ยวผมลองคิวเขาหน่อยครับ นี่ก็จะมืดด้วยเนี่ย เข้าถ้ำดีกว่ามั้งครับ แต่ในถ้ำก็น่าจะมี monster อยู่นะ แต่ว่าเราน่าจะไปหา เราน่าจะไปหาของได้นะครับ ให้ได้อย่างนี้สิ โอเคครับ ได้กางเกงมาครับ โอเค ผมจะเข้าเหมืองก่อนเลยแล้วกันนะครับ ฮึบ ไป เดี๋ยวผมจะ set point เหมืองนี้ไว้ก่อนไหม อุ้ยแร่เหล็กครับ แร่เหล็ก โอเค เราเริ่มขุดเหมืองกันเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมขุดทางขึ้นไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวซอมบี้มากระจุกอยู่ตรงเราแบบสมมุติผมขุดอยู่ใช่ไหม ซอมบี้เดินมา ผมโดนอัดโจมตีอยู่ในหลุมเลยนะครับ อาจจะไม่รอดได้นะครับ ดังนั้นเราต้องปลอดภัยไว้ก่อน เวลาขุดอะไรลึกไป2บล็อกขึ้นไปก็ขุดพื้นที่เหลือไว้หนีก่อนแล้วกันนะครับ นี่คือสไตล์ของผมนะ เมื่อก่อนนี้ไม่เคย save ได้เฟิร์นงี้ครับ ถึง dead บ่อยๆ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรา โอ้โห แม่ <laughs> ความมืดนี่เป็นอะไรกัน แร่อะไรเนี่ย copper เหรอครับ ใช้ได้ด้วยเนี่ย เก็บมาก่อนแล้วกันนะครับ ขุดเก็บมาก่อน โอเค เดี๋ยวจะเดินทางเข้าข้างในกันนะครับ let's go จริงๆผมไม่ต้อง set point ไว้ก็ได้นะ เพราะว่าถ้าผม dead เนี่ยก็จะมีเห็นไหมครับ เป็นรอยแบบประมาณนั้นครับ ดังนั้นไม่จำเป็นก็ได้นะครับ ถ้าผม dead ในนี้ก็จะมีรอยบอกนั่นแหละครับ <laughs> ผมชอบ mod นี้มากเลยนะ mod Last Dead เนี่ย <laughs> เป็นระบบที่ค่อนข้างสุดยอด เหมือนอันนี้ผมจะขุดเปล่าๆไม่ได้มั้งเนี่ย เพราะค่อนข้างนานเลยนะเนี่ย ลองอันนี้ครับ แต่ตามหลักถ้านานขนาดนี้นี่คือขุดเปล่าๆไม่ได้เลยนะ สงสัยเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนที่ขุดแล้วครับ เป็นที่ขุดเหล็ก ดูสิ มีอะไรอีกไหม ยังไม่มีนะ โอ้ ทางตันครับ ชาเขียว หิ้วเลยนะ ไม่ใช่ละ เดี๋ยวเราขุดฐานจริงๆขี้เกียจขุดมากเลยครับตอนแรก <laughs> แต่พอไม่ขุดปุ๊บ พอหลังจากมีเยอะก็แหม่ อยากขุดซะแล้ว เดี๋ยวไปขุดเหล็กให้ครบก่อนนะครับตอนนี้ ให้มันได้อย่างนี้สิ เยี่ยม very good ขุดต่อไปครับขุดต่อไปตอนนี้ได้กี่ก้อนแล้วเนี่ย เดี๋ยวทำชุดเหล็กเลยไหม เฮ้ยเสียงไม่ดีแล้วเนี่ย อ๋อเฮ้ยมันมีร่องตรงนั้นด้วยเดี๋ยว แหมนี่เจ้าจะให้ monster มาดักโจมตีค่อยเหรอไม่มีทางหรอก <laughs> ข้าไม่กลัวหรอกไม่กลัว โอ้โหมาเป็นชุดเลย ยังตามผมหากลิ่นผมเจอเลยเนี่ย นี่ซอมบี้หรือสุนัขวะเนี่ยโอ้โหมากันเป็นครบองค์ประชุมอุ้ยหัวซอมบี้ เดี๋ยวโอ้โห เยอะเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นใจร่มๆใจร่มๆโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ก็ เดี๋ยว โอ้โหอะไรวะเนี่ยอะไรวะ Help me help me please โอ้โห เยอะเยอะครับดาบจะพังก่อนแล้วดาบจะพังก่อนแล้ว โอ้โห โอ้ไม่เกือบไม่ทันแล้วเกือบไม่ทันแล้ว เราอยากจะไปเดินชินนะครับซอมบี้พวกนี้ตีทะลุได้นะ อุ้ยดาบ เยี่ยมครับดาบอะไรเนี่ย โอ้ อู้ damage 8แรงกว่าดาบเพชรอีก แจ่มครับตอนนี้ได้เวลาฟาร์มอาหารยามค่ำคืน โอ้ ใจเย็นนะพวก เฮ้ยเดี๋ยวหนีทำไมเนี่ย มีซอมบี้หนีด้วยเหรอ โอเคครับ ผมได้หัวซอมบี้มาเยอะมากครับรอบนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวดูซิตรงนี้มีของอะไร drop ไหมนอกจากหัวซอมบี้ ไม่มีแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมขุดเหล็กต่อกันก่อนนะครับ ตอนนี้เราต้องใช้ทักษะของ game Minecraft ด้วยการเปิดเสียงดังๆนะครับแล้วดูว่าซอมบี้มีแห่แห่มาแต่ไกลหรือเปล่านะถ้าแห่มาแต่ไกลก็ควรจะวิ่งนะครับ <laughs> โอ้เมื่อกี้เกือบไม่รอดเลยนะเนี่ย <laughs> ดีนะอยู่ในพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะครับน่าจะไหวอยู่นะครับ แร่นี้คือแร่อะไรผมอยากจะขุดมาจริงๆเลยเดี๋ยวผมลอง craft เตาเผาแล้วก็เผาเหล็กแล้วลองเอาที่ขุดเหล็กมาขุดดูแล้วกันครับมา โอเค ประมาณนึงก็พอนะครับ หินที่เหลือเอาไว้ใช้ทำอย่างอื่นครับ โอเค เอาสักเฮ้ยเดี๋ยว นี่อะไรเนี่ยการเผาเหรอ อ๋อโอเค แม่แลดูดี เดี๋ยว ไม่ทานอยู่ไหน ทานจ้าเอามาโอเค ถ่าน10ก้อนใบนี้นะครับแล้วอีก10ก้อนผมว่าเอาอีกเตานึงแล้วกันนะเดี๋ยวผมลองเผา copper ดูนะครับดูซิว่าใช้ทำอะไรได้บ้าง เอาเฮ้ยเผลอครับ2อัน <laughs> ครับเกินครับเกินไม่เป็นไร เอานี่มานะครับ ดูครับ burn time นะ 1,600 แต่ burn time นี่ผมไม่รู้ว่าหน่วยเป็นอะไรนะวิหรือเสี้ยววิอันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับไม่เคยมานั่งนับนะครับตั้งแต่เล่น Minecraft มาก็เลยยังไม่รู้ข้อมูลส่วนนี้สักเท่าไหร่นะครับแต่เอาเป็นว่าเผาได้8ก้อนแล้วกันนะ ตกใจ เสียงนี้ไม่ค่อยคุ้นเสียงทุบทรายนะครับ โอเค ซอมบี้ลงมาจากไหนกันครับ เมื่อกี้เห็นเพียบเลยอะ โอ้ เมื่อกี้เห็นหมวกทองทองครับ อยู่ไกลๆ โอเค เดี๋ยวผมปิดตรงนี้ไหมไม่ให้ซอมบี้ลงมาได้ง่ายๆดีกว่านะครับ เอาดินเอาดินมาปิดนะครับ อู้เดี๋ยว ล่วงมาจากไหนจ๊ะ ใจเล็มๆนะ ใจเย็มๆ โอเค ตอนนี้ซอมบี้ก็จะมาจากทางนั้นได้อย่างเดียวนะครับ โอเค ก็ขอขอบคุณซอมบี้ ตัวไหนไม่รู้นะที่รู้ drop ของแหลมโหดมาให้เรานะ โอ้โห durability ก็ค่อนข้างสูงด้วยนะครับ โอเค เหล็กเผาได้ยังเอ่ย ไปดูเหล็กกันดีกว่าครับ มา เปลี่ยนที่ขุดกันบ้าง โอ้โห แล้วเดี๋ยวเรา craft ชุดด้วยนะครับ โอ้โห craft ชุดก่อนแล้วกันนะ โอ้โห เน้นหล่อไว้ก่อน แหมเท่นะ ระหว่างนี้เราก็กินเนื้อซอมบี้ไปนะครับ สำหรับผมนะวิธีการกินเนื้อซอมบี้ให้ผมแบบคุ้มๆนะ อันนี้คือไม่มีใครถามนะผมบอกนะ <laughs> ก็คือเป็นการกินแบบเยอะทีเดียวนะ ทีเดียวเลยนะครับ เพราะต่อให้เรากินเยอะแค่ไหนนะ เวลาก็ไม่พาไปจากเดิม เช่นสมมติ 20 วิใช่ไหม พอเรากินใหม่ปุ๊บ เวลาก็จะถูกรีไป 20 วิ ก็กินให้เยอะๆไปเลยครับทีรวดเดียวนะครับ น่าจะเร็วกว่า copper ไป craft เป็นชุดได้ไหม อันนี้ผมไม่มีความรู้เรื่อง copper เท่าไหร่นะ พอดีช่วงหนึ่งนี่ไม่ค่อยได้เล่น modpack อู้ craft ได้แต่รู้สึก durability น้อยกว่าเหล็กค่อนข้างเยอะนะ ผมว่า copper น่าจะไปทำอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์ได้มากกว่านี้นะครับ งั้นผมไม่เอา copper ไปใช้แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผม craft ที่ขุดดู ดูซิว่าที่ขุดจะขุดแร่ชื่ออะไรเอ่ย แร่ peridot <laughs> ผมอ่านถูกหรือเปล่าครับ อ่านผิดขออภัยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขุดแร่ โอ้ ใช่ ขุดแร่นี้ด้วย ชื่อแร่ เอาอะไร เมื่อกี้ขุดไม่ทัน โอเค ขุดก่อน ขุดก่อน ขุดไปก่อนนะครับ peridot ล่ะ แร่เขียวดีนะ ผมชอบ <laughs> ถามว่าผมชอบสีอะไรนะ ผมก็ ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันนะ ก็เอาเป็นว่าชอบสีโทนเย็นนะครับ ก็ถ้าเป็นชอบ ถ้าเวลาเล่น Minecraft ก็ชอบสีเขียวนะครับ แต่ในชีวิตจริงก็ชอบสีน้ำเงินนะครับ <laughs> เดี๋ยวนะ ชีวิตจริงกับไอใน game นี่มันยังไงกัน โอเค มา เดี๋ยวผมเดินทางไปข้างนอกเลยแล้วกันนะครับ พอรู้สึกชุดโอเคแล้ว ผมอยากจะไปตามหาเมืองอื่นบ้างนะครับ <laughs> เมืองนี้รู้สึกแร่จะหมดแล้วนะครับยกเว้นตรงนี้ยังขุดได้อยู่ เดี๋ยวผมลองใช้แร่ peridot นะครับ ลอง craft ชุดดู ไม่รู้จะ work หรือเปล่าก็ต้องลองดูกันอีกทีนะครับ เหล็กก็ แบ่ง ผมแบ่งเผาได้ไหม จะได้เร็วขึ้นนะครับ รู้ว่าอาจจะเปลืองถ่านนิดนึงแต่น่าจะเร็วขึ้นเยอะนะครับ แบ่งเผาเลย โอเค ระหว่างนั้นเดี๋ยวผมไปเช็คก่อนนะว่ามีแร่ตรงไหนที่ผมยังไม่ขุด โอ้ ฟอสซิล ผมขุดฟอสซิลได้แล้วครับ แสดงว่าฟอสซิลต้องใช้ที่ขุดเหล็กขึ้นไปนะถึงจะขุดได้นะครับ ใช่ใช่ใช่ จริงด้วยผมลืมใช้ดูพวกนี้เลยนะครับ อ๋อ เราสามารถ craft พวกโต๊ะพวกนี้ได้ไหม หนังสือนี้ก็ควรเก็บไว้นะครับสำคัญโอเค เอาไว้ใช้ในอนาคต ไป ดูซิว่ามีแร่ตรงไหนที่ผม อู้ใจเย็นนะเพื่อนยาก อู้หูดาบแรงนะครับดาบแรงขอมอบชุดมาให้ข้าเถอะไม่มอบอีก จะเช้าพอดีเลยครับเดี๋ยวผมเผาเสร็จก็คงได้ออกเดินทางพอดีเลย มา เดี๋ยวเปลี่ยนที่ขุดนะครับ โอ้ฟอสซิลนี่ขุดแล้วจะได้อุ๊ยอะไรเนี่ย อ๋อนี่คือฟอสซิลเหรออ๋อถ้าขุดได้ปกติก็คือจะเป็นโบนะครับแล้วก็มีโอกาสสุ่มด้วย เสียงวิ่งมาเฉียวนะฮะ โอเค ไป ผมว่าน่าจะเผาเสร็จแล้วแหละครับเสร็จพอดีเลย จัดไปไฟกระพริบเก็บนะครับตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเราเก็บของให้หมดก่อนนะครับใช่เดี๋ยวผมคาบที่ขุดไม้หน่อยแล้วกันเนาะที่ตัดไม้ไม่ได้ขุดไม้ เอาเป็นเหล็กเลยแล้วกัน <laughs> แลดูหรูหรานะครับแล้วดูซิว่ามีชุดส่วนไหนที่ผมต้องปรับแก้นะแทบจะทุกส่วนเลยอ่ะคาบหมวกไปด้วยไหม หมวกเรียบร้อยนะครับแล้วมีส่วนไหนอีกที่ต้องเปลี่ยนกางเกงไหม กางเกงก็เปลี่ยนดีไหมครับรองเท้านี่ผมว่าโอเคอยู่แล้วนะครับดูหล่ออยู่แล้ว กางเกงด้วยแล้วกันครับมา พร้อมครับออกเดินทางนะครับlet's go let's go ไปเลยดีกว่านะครับรู้สึกว่ามอสตัวนี้นะถ้าเราตัดต้นไม้ เดี๋ยว นี่เจ้าแอบดักโจมตีเหรอไม่ได้กินหรอกนะ ใจล่มๆใจล่มๆนะครับโอเค เราขึ้นกันเลยครับมาเดี๋ยวเราตัดต้นไม้เก็บไม้ โอ้โหซอมบี้นี่อยู่กันทุกที่เลยเนาะ <laughs> มนุษย์จริงหายไปไหนกันหมดอันนี้ยังไม่ทราบสาเหตุนะครับเอาเป็นว่าตื่นมาแล้วคนหายนะ <laughs> นี่ต้องไปแจ้งศูนย์ไหมเนี่ยแต่ไม่มีศูนย์ให้แจ้งนะเนี่ย โอ้โห เห็นไหมครับขุดหายเป็นแผงเลยนะแต่จะขุดนานนิดนึงนะแต่ผมว่าน่าจะเร็วกว่ามือนะ ขุดไปเรื่อยๆครับ โอ้โห แลดูนาน <laughs> โอ้แต่หล่นเป็นกองทัพเลยนะโอ้แจ่มจริงๆเลยนะฮะผมว่าก็คุ้มอยู่นะที่ขุดนานขนาดเนี้ย เดี๋ยวไล่เก็บไม้ก่อนนะครับ แลดูเยอะแลดูเยอะ เยอะมากตอนนี้ แจ่มครับแจ่มแมว <laughs> ขุดอีกอ่ะ รู้สึกว่าความเร็วในการขุดก็จะแตกต่างตามจำนวนที่เราขุดไปนะครับโอ้โหเดี๋ยวชุดฟูเท่มากเลยนะเนี่ย หลังๆไม่มีใช่ไหมไม่มีแต่หลังนะ เอาขึ้นได้ไหมเนี่ยพี่เดี๋ยวผมช่วยไหมผมช่วยไหมนะฮะโอ้ ฟ้ามาเชียวเลยน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยโอ้เดี๋ยวซีดไปอย่างพี่เขาเจ็บเลย เอาชุดมาเอาชุดมาเอาชุดมาไม่ได้ชุดเลย รู้สึกเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อย drop ชุดกันแล้วแหละ เออใช่ผมลืมเลยว่าผมจะลองเอาแร่เขียวนี้มา craft ชุดดูนะครับ อู้ได้นี่ อุ้ยเดี๋ยวนะครับ Project Less Exploration Durability ก็น่าจะดีเนาะขึ้นมาหน่อยนะครับ ดีจากชุดหนังขึ้นมาหน่อยนะครับ ใจเย็นนะ เราคุยกันได้เฮ้ยเดี๋ยวตี miss นะครับ สงสัย อัพ AGI มาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเค ไปกันต่อเลยนะเดี๋ยวต้องเดินทางต่อแล้วครับเดี๋ยวไอ้รูปหัวกะโหลกอ๋อ รูป checkpoint ที่เราเดทนะครับอย่าไปสนใจ เดี๋ยวเราขุดแร่ไปเรื่อยๆตามทางแล้วกันนะครับ <coughs> ขุดไปขุดไป โอเค ไป เดินทางกันต่ออู้จุบ ต่อพานี้นี่บอกเลยว่าซอมบี้เพียบนะครับ <laughs> เราจะเมินเฉยต่อบางสิ่งบางอย่างอะไรเนี่ย บล็อกอะไรครับนี่ นี่ผมไม่ได้เห็นน้ำมานานมากเหมือนกันแล้วนะเนี่ย ฟีสเซเลต อ๋อ เป็นคล้ายๆบล็อกปะบล็อกน้ำปะครับ โอ้โห ใช้มือปกติแทบทุบไม่ได้เลย อ๋อ เป็นบล็อกน้ำครับท่านผู้ชม ใจเย็นพวก รู้สึกตรงนี้นี่ มีบ่อน้ำนี่ น้ำอะไรเนี่ย เดี๋ยว ขอเช็คนิดนึงนะครับ อุ้ยเดี๋ยวน้ำพิษเหรอ โอ้เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น โอ้โหซีด วันหลังผมจะจำไว้ว่าเจอบ่อน้ำที่ไม่คุ้นกายอย่าโดดลงไปแช่เล่นนะฮะ เดี๋ยว ใจเย็นนะพวกคลำดาวเอ้ยเดี๋ยวแกไม่โดน knockback เหรอ มานะฮะต่อให้20เลยนะผมขอ game mode ก็เพียงพอนะฮะไป ลองเดินทางต่อเลยดีกว่านะครับจริงๆเหมืองนี่ก็มีอยู่มากนะครับเราจะหาเหมืองแถวๆนี้ นั่งอยู่ไปก่อน เหมืองนี้อู้ อุ้ยนั่นแร่อะไรอะ ถ่านไหมครับ ลองลงไปเช็คดูนะครับ โอ้ยพี่ค้างคาวใจเย็นใจลมๆ ผมไปตีพี่ค้างคาว ขุดไม่ได้ ขุดไม่ได้ท่านผู้ชมที่ขุดนี้ยังขุดไม่ได้โอ้โห แลดูลึกด้วยแล้วครับรอบนี้ แร่ใหม่ครับ เดี๋ยวผมลองเผาแร่อื่นนี่ผมลองเอาแร่ สีนี้มาลองใช้ดูครับเดี๋ยวผมเก็บของเข้ากระเป๋าก่อนนะครับ อันไหนไม่จำเป็นเก็บไปก่อนนะครับ โอเคชุดนี้ผมเก็บไปก่อนนะเพราะตอนนี้ผมยังไม่ค่อยรวยไอเทมสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว มาอีกแล้วเหรอโอ้โห โอ้มีไฟไหม้ด้วยเหรอพวก <laughs> ใจร่มๆนะ ถ่าน ขอถ่านหน่อย โอเคเดี๋ยวผมคราฟไฟก่อนนะครับ มา ฮึบ เฮ้ย อะไรเนี่ย เป็น คาร์บอนเหรอ อ๋อ <laughs> โอ้มีแยกเป็นคาร์บอนด้วยนะเออใช่ครับ ผมลืมอธิบายก่อน mod นี้นะ mod นี้ทุกคนอาจจะคิดว่าแบบเป็นการเอาตัวรอดทั่วไปนะครับ mod นี้มีกระทั่งทำเกี่ยวกับสารเคมีด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็มีพวกหุ่นยนต์อะไรแบบ คือผมไปสำรวจมาก่อนนะ ไปสำรวจโดยการไปเล่นแบบ game mode มานะครับ คือไปนั่งเปิดดูแต่ละอันเลยว่าอู้มีอะไรบ้างเนี่ย ก็โอ้โห เห็นของน่าสนใจหลายอย่างแล้วตัดสินใจถ่าย mod นี้ลง channel นะครับ ในอนาคตเนี่ยผมอาจจะได้สร้างหุ่นยนต์หรือว่าไปพบเจอหุ่นยนต์นี่ก็ต้องอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ต้องมาดูกันอีกทีนะครับ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้เราก็หาแร่ประทังชีวิตก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปสร้างบ้านจริงๆจังๆกันสักทีนะครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขุดฟอสซิลฟอสซิลอะไรเนี่ยทำไมขุดละค้างเลย โอ้ plant fossil เหรอ ฟอสซิลพืชนะครับ bio fossil เดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่านคำอธิบายกันไหมโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมขุดพวกนี้ก่อนนะครับ รู้สึกพวกนี้นี่เป็นอาหารได้มั้งครับ copper ore berry <laughs> อร่อยเหรอ อร่อยเหมือน metal จะรอดไหมเนี่ยถ้ากินเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมเอานี่ก่อน อย่างแรก ผมลองเปลี่ยนที่ขุดนะครับ เปลี่ยนที่ขุด ไม้ผมชอบไปเก็บเล่นตลอดเลย มา อย่างแรกที่ขุดผมอยากเช็คว่าที่ขุด copper มีหรือเปล่า แล้วก็ที่ขุด copper เนี่ยแข็งแรงหรือเปล่า อันนี้ต้องดูอีกเรื่อง ผมดูจาก durability นะครับนี่ ดูจาก durability พวกนี้ ถ้า durability เยอะก็ดูแลดูแบบจะใช้งานได้นะครับ อะไรเนี่ยล่ะ ฮึบ ไหน โอ้ อู้แลดูใช้การได้ครับ ไหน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  ลองดูลองดู แลดูใช้การได้ครับแร่นี้ ดูสิ มีแร่ไหนที่ผมขุดไม่ได้นะครับจำได้ว่าจะเป็นแร่แถวๆนี้ อ๋อแร่นั้นไง โอ้ค้างคาวเยอะนะเนี่ย ก็ยังขุดไม่ได้ครับแร่นี้แข็งขนาดไหนกันนี่ โอ้โหผมว่านี่ก็ ถือว่าดีกว่าที่ขุดเหล็กมานิดนึงครับ อาจจะยังไม่เท่าที่ขุดเพชรนะครับ สงสัยต้องเป็นที่ขุดเพชรหรือเปล่า อันนี้ ยังไม่มั่นใจนะครับ โอเคงั้นเราลองเดินเข้าไปลึกอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า Let's go let's go ฮึบ แร่นี้ผมว่าเก็บมาใช้แทนเหล็กได้ เหล็กแทนใช้แทนอุปกรณ์เหล็กได้ครับ แร่นี้ผมว่าใช้ได้เลย แล้วเดี๋ยวผมลองเปิดตารางคราฟดูนะว่ามีอะไรบ้าง โอ้ อ๋อ เดี๋ยว search แร่อะไรนะ peridot ดูซิมีอะไรบ้าง อุ้ยอะไรเนี่ย Chemical Bucket โอ้โห นี่ครับเห็นไหมครับ เป็นสูตรเคมีเลยนะครับ ถามว่าผมอ่านออกไหมนะก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ไม่ <laughs> เป็นไรครับ เราหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ รู้สึกแร่นี้ทำอย่างอื่นได้ด้วยเนาะ โอเค แต่ตอนนี้เราเอามาทำใช้แทนเหล็กไปก่อนนะ เพราะแร่นี้หาได้นะ แต่เหล็กเนี่ยสารพัดประโยชน์อยู่นะ เอาไปคราฟนู่นคราฟนี่ได้นะครับ งั้นเราเก็บไว้ก่อนนะ โอ้ผมจะเริ่มขี้เกียจขุดนี่แล้วนะ <laughs> แต่เราจำเป็นต้องใช้ครับ เลยต้องขุดเอาไว้นะ เผื่อไว้ก่อน รู้สึกพานี้นี่ไม่ค่อยได้ adventure เท่าไหร่ก็แย่แล้วนะครับ เกือบจะตายเพราะซอมบี้มาตั้งหลายรอบแล้ว <laughs> โอเค แต่ว่าส่วนใหญ่รู้สึกพานี้นี่ลมมรสุมค่อนข้างจะดีนะครับ ไม่ค่อยมี อะไรมาทำร้ายเราเท่าไหร่นะครับ <laughs> พาที่แล้วนี่เปิดตัวมาพายุฝุ่น โอ้โห พายุไต้ฝุ่นเต็มตัวนะครับ ถึงเราจะเห็นแค่เงาก็เถอะนะครับ อาจจะยังไม่โดนอิทธิพลของพายุนะ โอเค ลองดูซิตรงนี้มีอะไร อุ๊ยแร่อะไรอะ แร่อะไรครับเนี่ย โอ้ นี่มันเป็นเหมืองลึกลงมาเลยนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปเก็บของก่อนนะครับ คือเวลาออกเนี่ยปกติผมไม่ได้ออกทางถ้ำนะ ผมขุดขึ้นเลยนะครับ ดังนั้นนี้เดี๋ยวผมไปเก็บอุปกรณ์ก่อนก็คือโต๊ะคราฟนะครับขี้เกียจคราฟใหม่นะ <laughs> โอเค เราไปกันต่อเลย เดินทาง โอ้อันนี้เอาไปก่อน เอาไปก่อน เอาไปแทนนะ ไปแทนแร่ อีกแล้วเหรอ เสียงผมว่าข้างหูมาก ใจเย็น จ้า โอ้โห เป็นดาบที่แรงมาก 2 ทีตายแล้ว <laughs> ยังมีอีกนะเนี่ย โอ้โห เสียงมาเรื่อยๆเลย แร่นี้ผมก็ยังไม่ได้เอาไปเผาเลยนะ เดี๋ยวเอาลองมาใช้ดูนะครับ ไปเดี๋ยวผมไปก่อนดีไหม โอ้ ผมไม่ขุดแล้วนะครับ ไปต่อกันเลย เดี๋ยวนะ ไอ้ตรงเมื่อกี้อยู่ไหนเนี่ย ความจำสั้น แต่รักฉันยาวนะจ๊ะ ไม่ใช่แล้ว โอเค ไป มุกแป๊ก5บาท3บาท10บาทผมเล่นอยู่ครับตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เรามีมุกน้อยนะครับ คือมันแพงนะครับ อยู่ในทะเลด้วยต้องค้นหานะครับ โอ้โห โอเค อย่างแรกเดี๋ยวผมข้ามไปฟ้านู้นก่อน ผมอยากจะไปขุด2อันนี้นะครับ อยากรู้ว่ามันเป็นแร่อะไรนะครับ แต่จริงๆแร่ตรงนี้ผมบอกเลยว่าคุ้นตามากนะ เหมือนอยู่ในซีรีส์ของ Star Wars นะครับ Star Wars Mod Survival นะครับ ก็เป็นซีรีส์เก่านะครับ ที่ถ้าใครดูแนวผมมาตั้งแต่ก่อนเนี่ย จะรู้เลยว่ามีซีรีส์นี้อยู่ซีรีส์หนึ่งนะครับ โอเค ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีคนขอ EP 9 อยู่นะครับ ในณปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งผมก็เมื่อก่อนเนี่ยที่ผมอยู่ทำเนี่ยมีสายหลักๆอยู่สายหนึ่งคือ modpack เนี่ยคืออัปเกรดเนี่ย พออัปเกรดปุ๊บจบเลย คอมผมเล่นไม่ได้ครับ คือเดิมทีเนี่ยผมเล่นแล้วก็ lag อยู่ช่วงนึงแล้วนะ พออัปเกรดปุ๊บ โอ้โห very lag เลยงานนี้ <laughs> เอาตัวรอดไม่ได้เลยครับตอนนี้ ไหนผมลองกินนี่ดูหน่อยแล้วกันนะครับ กินไม่ได้นี่หว่า กินได้ไหม กินไม่ได้ครับท่านผู้ชม แล้ววางล่ะ ก็วางไม่ได้ โอเค พี่ creeper อยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางต่อไปฟากนี้ดีกว่า อู้ คือเนี่ยผมจะทำมาอะไรเนี่ย เอามาทำอะไร ใครรู้ข้อมูลก็ สามารถพิมพ์บอกใต้ล่าง description ไม่ใช่ พิมพ์บอกใต้ล่างคอมเมนต์ได้นะ <laughs> ช่วงนี้เมามากเลยนะครับ สงสัยเป็น เหตุผลมาจากการนอนดึก ไม่ใช่ครับ เป็นสาเหตุมาจากการนอนดึกนะครับ โอเค เราต้องไปเช็คด้านหน้าก่อนนะว่ามีอะไรน่ากลัวหรือเปล่านะครับ โอ้โห นี่มันเหมืองซ้อนเหมืองชัดๆ แลดูลึก โอเค ผมว่าเหมืองนี้อาจจะต้องขุดกันอีกนานนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับนี้นะ ผมก็ขอค้างและเบรกไว้ เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ โอ้โห อาจจะพูดติดขัดนิดหน่อยครับ ลิ้นพันนะฮะ ลิ้นเยอะลิ้นพัน แม่ตึงโป๊ะ <laughs> โอเค แต่วันนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะ ถ้าดีผมแชร์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ Goodbye เดี๋ยวเปิดเพลงปิดนิดนึงนะครับ จะได้ครบรายการเรานะฮะ เปิดและปิดในเวลาไม่ตรงกัน สำหรับวันนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ส่วนนี้สวัสดีครับ Goodbye เจอกันใน part หน้าครับ